คอลัมน์สังคม Siamrath โดยเจ้าพระยาเขียนว่า รูดม่านปิดฉากไปเรียบร้อยสำหรับศึกซักฟอกครั้งแรกของนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ที่ฝ่ายค้านทำได้เพียงเปิดแผลยังไม่มีทีเด็ดพอถึงขั้นเป็นหมัดน็อก เนื้อหาสาระของการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเก่าๆ ที่เคยเป็นข่าวรับรู้รับทราบกันมาแล้ว น่าเสียดายที่ฝ่ายค้านไม่แตะประเด็นเกี่ยวกับการศึกษา ทั้งที่เป็นปัญหาใหญ่ของชาติ ฉุดให้การพัฒนาในทุกๆ ด้านเป็นไปอย่างล่าช้า ไม่มีประสิทธิภาพอย่างที่ควรจะเป็นภายใต้เวลาเกือบ สอง ปีของรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย ภายใต้สองนายกคือนายเศรษฐาทวีสิน และนางสาวแพทองธาร เคยแถลงนโยบายเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษา นำมาซึ่งคำถามว่าได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างทำไมถึงยิ่งนับวันยิ่งแย่ลง เพราะล่าสุดจากการเปิดเผยผลการจัดอันดับคุณภาพระบบการโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดย World Population Review ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ของโลก และเป็นอันดับที่ แปด ของอาเซียน ตามหลังลาวที่อยู่ในอันดับที่ เจ็ด แม้มีการโต้แย้งแสดงความไม่เชื่อถือต่อการจัดอันดับการศึกษาดังกล่าวจากบางภาคส่วน โดยอ้างว่าเป็นการสำรวจโดยขาดดัชนีชี้วัดที่ชัดเจน ทว่าคงไม่เกินเลยไปนักหากจะบอกว่านี่คืออีกสัญญาณที่สะท้อนให้เห็นถึงวิกฤตของระบบการศึกษาไทย เนื่องด้วยก่อนหน้านี้องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี ได้เปิดเผยผลการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล Program for International Student Assessment หรือ พิซา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในด้านการคิดสร้างสรรค์ Creative Thinking ซึ่งเป็นส่วนเสริมจากงานศึกษาหลักของ พิซา ที่ประเมินความสามารถด้านคณิตศาสตร์ การอ่าน และวิทยาศาสตร์ของเด็กวัย สิบห้า ปีใน แปดสิบเอ็ด ประเทศ โดยประเทศที่เด็กนักเรียนมีความสามารถในการคิดสร้างสรรค์มากที่สุดคือสิงคโปร์ ด้วยคะแนนเฉลี่ย สี่สิบเอ็ด คะแนน และประเทศไทยอยู่อันดับที่ ห้าสิบสี่ มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี และอยู่ค่อนไปทางท้ายตาราง และจากโปรแกรมประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล โดย โอ อี ซี ดี ที่มีการดำเนินการทุก สาม ปีอย่างต่อเนื่อง เพื่อติดตามแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงคุณภาพการศึกษาใน สาม ด้าน ได้แก่การอ่านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่านักเรียนไทยมีคะแนนเฉลี่ยด้านคณิตศาสตร์ สามร้อยเก้าสิบสี่ คะแนน ด้านวิทยาศาสตร์ สี่ร้อยเก้า คะแนน และด้านการอ่าน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน ซึ่งเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่าคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนไทยทั้ง สาม ด้านลดลง โดยด้านคณิตศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ยลดลง ยี่สิบห้า คะแนน ส่วนด้านวิทยาศาสตร์และการอ่านมีคะแนนเฉลี่ยลดลง สิบเจ็ด คะแนน และ สิบสี่ คะแนนตามลำดับ เป็นที่รับรู้รับทราบกันมาตลอดว่าหนึ่งในปัญหาหลักที่ฝังรากลึกในระบบการศึกษาไทยคือความเหลื่อมล้ำ เด็กในเมืองใหญ่มีโอกาสเข้าถึงโรงเรียนที่มีคุณภาพ มีอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัย และครูที่มีความสามารถ ในขณะที่เด็กในชนบทจำนวนมาก ยังคงต้องเดินทางไกลไปโรงเรียนที่ขาดแคลนงบประมาณ อุปกรณ์ไม่เพียงพอหรือแม้กระทั่งครูผู้สอนไม่ครบชั้น ปัญหานี้ทำให้เด็กจำนวนไม่น้อย ไม่มีโอกาสพัฒนาศักยภาพของตนอย่างเต็มที่ กลายเป็นวงจรของความยากจนที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น อีกทั้งยังมีระบบการเรียนการสอนที่ล้าสมัย ยึดติดกับรูปแบบการสอนแบบครูเป็นศูนย์กลางมากกว่าผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การเรียนที่เน้นการท่องจำเพื่อสอบ แทนที่จะส่งเสริมการคิดวิเคราะห์สร้างสรรค์ และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทำให้ผู้เรียนจำนวนมากเรียนเพียงเพื่อให้ผ่านพ้นไป ไม่สามารถนำความรู้ไปใช้จริงในชีวิตประจำวันหรือในอนาคตได้ ยิ่งไปกว่านั้นหลักสูตรของไทยยังเน้นเนื้อหาที่มากเกินไปในแต่ละระดับชั้น โดยเฉพาะในระดับมัธยมศึกษา นักเรียนต้องเรียนถึง แปดถึงสิบ วิชาต่อวัน โดยไม่มีเวลาสำหรับการค้นหาตัวเองหรือพัฒนาทักษะเฉพาะทาง ส่งผลให้เยาวชนไทยจำนวนไม่น้อยรู้สึกเหนื่อยล้า หมดไฟในการเรียนและมองว่าการศึกษาเป็นเรื่องน่าเบื่อ นอกจากนี้ระบบการพัฒนาครูยังไม่ตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคดิจิทัล การอบรมครูจำนวนมากยังเน้นทฤษฎีไม่สอดคล้องกับการปฏิบัติจริง ขาดแรงสนับสนุนให้ครูได้เรียนรู้ตลอดชีวิต หรือมีพื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างครูอย่างแท้จริง ระบบการศึกษาควรมุ่งเน้นการพัฒนาคนให้มีความสามารถรอบด้าน แต่ระบบการวัดผลของไทยกลับเน้นคะแนนสอบเป็นหลัก ทั้ง โอเน็ต แกต แพท หรือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยต่างๆ ล้วนเป็นการสอบแบบปรนัยที่วัดความจำมากกว่าทักษะชีวิต หรือความสามารถเชิงปฏิบัติ ส่งผลให้โรงเรียนต้องปรับการสอนเพื่อให้เด็กสอบผ่าน มากกว่าการพัฒนาองค์ความรู้ที่ยั่งยืน การแก้ปัญหาการศึกษาไทยไม่สามารถทำได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงเพียงบางจุด แต่ต้องปฏิรูปเชิงโครงสร้างทั้งระบบ ตั้งแต่การออกแบบหลักสูตร การผลิตและพัฒนาครู การจัดสรรงบประมาณอย่างทั่วถึง การกระจายอำนาจการบริหารให้โรงเรียนมีความคล่องตัว ตลอดจนการปรับเปลี่ยนวิธีการวัดผลให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาศักยภาพมนุษย์ ซึ่งเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของรัฐบาล ที่ดูเหมือนยังห่างไกลจากความสำเร็จ และไม่ได้รับความใส่ใจตรวจสอบจากฝ่ายค้าน
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ